สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Wild Lion Simulator Android กันอีกแล้วนะฮะ เป็นเกมสิงโตเจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วนะฮะ ซึ่ง EP ที่แล้วเราเล่นเป็นตัวสิงโตตัวผู้ไปล่าเหยื่อตามลำพังนะฮะ ก็ คลิปนั้นเนี่ยเป็น EP แรกนะฮะ แต่ EP นี้เนี่ยเราจะไม่ได้ล่าเหยื่อตัวเดียวอีกต่อไปนะฮะ วันนี้เราจะมาซื้อเพื่อนของเราหรือว่าเป็นสิงโตอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ในเกมนี้เนี่ยมันสามารถซื้อพรรคพวกเพื่อเอาไปเพื่อช่วยในการล่าเหยื่อของเราได้ มันจะได้ทำให้การล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ย สิงโตเนี่ยทำมาค่อนข้างโอเคแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะ ซึ่งในเกมนี้มันจะมี กิจสิงโตอยู่ประมาณ4ตัวนะ ตัวผู้1ตัวตัวเมีย3ตัวนะฮะ วิธีการซื้อพรรคพวกของเรากดเข้าไปที่คำว่า ภาย มันทุยเอาใหม่ก่อนมันอ่านว่า มันอ่านว่าอะไรวะภายดีนะฮะ มันก็จะมีให้เลือกนะฮะ ซึ่งวิธีการซื้อเราจะต้องดูว่าสกอร์เราเนี่ยสูงพอหรือเปล่า สูงพอที่เราจะซื้อหรือเปล่าไอสกอร์รูปสายฟ้าเนี่ย ก็ ต้องจ่าย สกอร์สายฟ้า 1,000 นะฮะ ถึงจะซื้อเพื่อนของเราได้นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไม่เสียเวลานะฮะ เราไปซื้อกันเลยนะฮะ ตอนนี้สกอร์สายฟ้าตอนนี้เราอยู่ที่ 2,100 แต้มนะฮะ โอเค กดเข้าไปเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะสามารถอัพเลเวล เอ้ยไม่ใช่ดิ อัพค่าพลังให้เพื่อนของเราได้นั่นเองนะฮะ เหมือนกับอัพของตัวเองนะฮะ อันนี้คือโหมดอัพของตัวเองนะ โอเค ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ในตระกูลแมวที่อยู่ค่อนข้างจะเป็นสังคมนะฮะ เราก็ต้องแบบว่า ซื้อพรรคพวกมาช่วยในการล่าเหยื่อนั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้ พี่โอคิดว่าสิงโตของเราน่าจะโหดแล้วนะฮะสำหรับ สิงโตตัวแรกของเรานะฮะที่ใช้ในการเล่นนะฮะ โอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยนะฮะ นี่เราก็จะได้พรรคพวกของเรานะฮะ เป็นสิงโตตัวเมียของเรานั่นเองนะฮะ ในที่สุดเราก็จะได้ราชินีของเราแล้วนะฮะ โอเค ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าตัวของเราอีกนะฮะดูอ่ะเดี๋ยวเดินยืนเทียบกันเลยเนี่ย ตัวเล็กมากนะฮะตัวเล็กครึ่งหนึ่งนะฮะโอเค แต่ว่า quest ของเราตอนนี้ก็คือให้ล่ายีราฟ4ตัวแล้วก็ฮิปโป4ตัวนะเอ้ยทุยฮิปโป2ตัวนะฮะไม่รู้ว่าเราจะเจอตามที่สกอร์มันต้องการหรือเปล่านะฮะ โอเคตอนนี้เลเวลถือว่าสูงใช้ได้แล้วนะเลเวลอยู่ที่34นะฮะเลือดก็สูงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ค่าพลังก็สูงขึ้นมาระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะโอเคเหยื่อรายแรกก็ต้องล่ายีราฟนั่นเองนะฮะ อ่ะ ซึ่งไอตอนแรกๆตอนที่เรายังไม่ได้ซื้อพรรคพวกของเรามามันก็จะไม่สามารถกดเสียงคำรามได้แต่ทีนี้มันจะ สามารถกดเสียงคำรามได้แล้วนะฮะอ่ะลองกดกันเลย เห็นไหมมันจะสามารถกดเสียงคำรามได้แล้วแล้วพวกของเราก็จะวิ่งไปกัดศัตรูนั่นเองนะฮะ ก็มีประมาณนี้วิธีการใช้ก็ ทุยเอาใหม่ก่อนติดอ่างวิธีการใช้ก็คือ ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปใกล้ๆพอมันมีรูปหัวสัตว์ขึ้นมาแล้วก็กดเสียงคำรามนี้ แล้วเพื่อนของเราก็จะไปล่าเหยื่อตบเหยื่อให้นะฮะ ซึ่งมันจะช่วยในการ ฆ่ากำจัดศัตรูได้ง่ายขึ้นนะฮะนอกจากเกมนี้ที่มันมีพวกให้ นอกจากเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน นอกจากจะมีเกมนี้แล้วที่มี ต้องมีสัตว์อยู่สัตว์ประกอบด้วยกัน4ตัวก็ยังมีเกมอื่นนะฮะที่จะต้องมี พรรคพวกในการช่วยล่าเหยื่อในเกมนั่นเองนะฮะโอเค อ่ะเหยื่อรายต่อไป เห็นไหมมันก็จะช่วยในการล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถามว่า ไม่ต้องกดเสียงคำรามได้ไหมสิงโตมา ตัวเมียมันถึงช่วยฆ่าได้ฮะเราแค่ขวนเดี๋ยวมันก็จะมาเองนะฮะ เห็นไหม เรียบร้อย ตอนนี้สิงโตตัวผู้ก็ถือว่าโหดระดับหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำตาม quest นะฮะว่า เราจะสามารถทำ quest สำเร็จหรือเปล่านะฮะ กับการล่ายีราฟ4ตัวแล้วก็ล่าฮิปโป2ตัวนะฮะโอเคเราเจอยีราฟเพิ่มอีก2ตัวแล้วนะฮะ ขอให้ quest สำเร็จเถอะ โอเคกดเสียงคำราม ตอนนี้รู้สึกไอสิงโตที่เราใช้ควบคุมในการเล่นจะโหดขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า พี่โอเนี่ยอัพทั้งพลังโจมตีทั้งอัพความเร็วแล้วก็อัพเลือดให้มันสูงขึ้นนะฮะ โอเค ลายต่อไปคือฮิปโป quest ของเราก็จะสำเร็จแล้วนะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมจะลองให้ สิงโตตัวเมียของเราเนี่ยล่าเหยื่อ เพียงแค่ตัวเดียวนะฮะดูซิว่าจะฆ่าได้หรือเปล่า อ้าว ฮิปโปมันวิ่งมาแล้วนะฮะ อันนี้ต้องขอพูดเลยว่า ต้องพูดตรงๆเลยว่า สิงโตเนี่ยมีโอกาสที่จะล่าฮิปโปได้ยากมากมากที่สุดนะครับเพราะว่า ฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่ในความเป็นจริงแล้วหนังค่อนข้างหนาแล้วก็เขี้ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ ซึ่งสิงโตโอกาสที่จะล่าสำเร็จในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีโอกาสน่าจะประมาณ 20% นะฮะเพราะว่าฮิปโปเนี่ยทั้งตัวใหญ่ทั้ง แข็งแรงทั้งเขี้ยวใหญ่ด้วยนะฮะ สิงโตเนี่ยอาจจะโดน ฮิปโปกัดก็เป็นได้นะฮะโอเค เราเจอฮิปโปอีกตัวตอนนี้ละ ถ้าพูดลิ้นพันกันก็ถ้ามันติดขัดนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะ โอเคภารกิจเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เกมนี้ลืมบอกไปว่ามันมีภารกิจอยู่30 quest นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันภารกิจมันไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ค่อยไปต่อ part หน้าแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ ผมมั่นใจแล้วว่าผมจะสามารถล้มแรดได้นะฮะเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ย คือแรดเนี่ยเรายังไม่กล้าสู้กับมันเลยนะฮะเพราะว่ามันเลือดมันถึกเกินนะฮะแล้วที่สำคัญเรายังไม่มี แรงทุยเอาใหม่ก่อนเรายังไม่มีพลังโจมตีที่มากพอที่จะไปจัดการกับมันนะฮะแต่คราวนี้กล้าแล้วนะฮะโอเคเราจะย่องไปนะฮะดูซิว่ามันจะรู้ตัวหรือเปล่านะฮะ มันไม่รู้ตัวอ่ะคราวนี้เดี๋ยวพี่โอเนี่ยจะให้สิง แฟนของเราหรือว่าราชินีของเราจัดการแทนนะฮะดูซิว่ามันจะฆ่าเหยื่อให้เราสำเร็จได้หรือเปล่านะฮะ แรดมันก็ไม่ได้มีเสียงร้องอะไรนะ คือในเกมนี้นะมันจะมีสัตว์ที่ร้องอยู่มี2ตัวมีช้างกับมีฮิปโปนะฮะ รู้สึกว่าแรดมันจะติดก้อนหินนะฮะมันไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยนะฮะเสร็จเรานะฮะ อุ้ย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  แรดมันติดก้อนหินนะฮะมันไม่สามารถพุ่งมาหาเราได้นะฮะ มันจะพุ่งมาหาเราแล้วนะฮะ โอเค ตบเลย ซึ่ง แรดเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่สิงโต ล้มยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าโอกาสที่สิงโตจะสามารถล่าแรดได้เนี่ยมีน้อยมากเลยนะฮะบางทีสิงโตเนี่ยอาจจะโดนแรดไล่ขวิดก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ แรดเนี่ยเป็นสัตว์ที่หนังค่อนข้างที่จะหนานะฮะกัดค่อนข้างยากด้วยนะฮะ โอเค ถ้าเกิดEP นี้ควัดquest มันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะคือข้อเสียของเกมนี้ก็คือ ไอสัตว์ที่เราต้องการทำ quest เนี่ย มันหามาไม่ได้ดั่งใจนะฮะก็คือ เราอยากล่าสัตว์ตาม quest แต่มันไม่โผล่ให้ข้อเสียมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ เราเจอม้าลายตัวหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยว part หน้าเราจะมาซื้อ สิงโตตัวเมียอีก2ตัวนะฮะให้มันครบ4ตัวเลยนะฮะมันจะได้ช่วยในการล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเค ดูซิว่ามันจะรู้ตัวหรือเปล่า มันรู้ตัวแล้วนะฮะ คราวนี้เราอาจจะสามารถล้มได้นะฮะ ใครยังไม่ได้ดู part ที่แล้ว EP ที่แล้วก็สามารถกดย้อนไปดูกันได้นะฮะ รู้สึกว่าแรดเราจะเจอมา3ตัวแล้วนะ เรียบร้อย แรดมันโชว์ตูดให้ มันมาละ อ้าว สิงโตตัวเมียมันติดก้อนหินนะฮะเรา มันก็เลยไม่สามารถไปล่าเหยื่อให้เราได้โอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสวยนะฮะ เกือบตายนะครับโอ้ แรดเนี่ยมันแรงมันขวิดแล้วเลือดมันลดไวจริงๆนะฮะ โอ้โห เราเกือบตายอยู่ เหมือนกันนะ อยู่เหมือนกันนะทุยเอาใหม่ก่อน คือเราก็เกือบตายอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันขวิดแรงมากแล้วเลือดเนี่ยมันลดไปเยอะเลยนะฮะ บาบาบาวิ่งไปวิ่งไปเราเจอม้าไล่อีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะ เราเจอช้างด้วยนะฮะ เราจะให้สิงโตของเรา พวกของเราแบบไปล่าเองฮะ โอเค เราเจอม้าลายแล้วนะฮะ เราเจอฮิปโปแล้วนะฮะ เราเจอม้าลายอีกตัวหนึ่งโอเคม้าลายเราล่าครบแล้วนะฮะ5ตัวนะฮะเหลือแต่ฮิปโป เจอฮิปโปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะ โอเคภารกิจเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอล่าสักแป๊บเดี๋ยวจะปิดคลิปเลยนะฮะ โอเค เราจบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับการล่าเหยื่อแบบ2ตัวนะฮะการที่มีสิงโตตัวผู้กับตัวเมียช่วยในการล่าเหยื่อนั่นเองนะฮะก็ การที่เรามีพรรคพวกมาเพิ่มขึ้นมันก็ช่วยในการ ล่าอาหารได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยนอกจาก ถามว่าเกมนี้มัน มีพรรคพวกให้ซื้อแค่เกมนี้เกมเดียวไหมก็ยังมีเกมอื่นนะฮะที่ มันจะสามารถซื้อพรรคพวกของเราได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมจำลองสัตว์เนี่ยมันจะมี ตัวที่ให้เราเล่นนะฮะแล้วก็เราก็ต้องซื้อพวกของเราเองอีก3ตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปอัพ ค่า ผมจะอัพอะไรก่อนดี ครับอัพค่าพลังโจมตีก่อนแล้วกัน แล้วก็พลังชีวิตนะฮะ โอเคถ้าช่วงนี้ ไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้มันใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะฮะช่วงนี้ก็ต้องเคลียร์งานกันบ่อยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ